สวัสดีครับผมเก่งมารูครับ และในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม ninokuni crossworlds นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมมีความลับของเจ้าตัวปริศนาเตโตมาฝากทุกท่านนะครับอ่า ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเติมเกมนะครับแนะนำร้านนี้เลย Easycard ครับจำหน่ายบัตรเติมเกม ราคาถูกเครดิตแน่นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคุณ F เอลฟี่ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆ ที่เอามานำเสนอเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลยครับผม ไอ้เจ้าตัวปริศนาเตโตเนี่ยมันมีหลายช่องมากๆนะครับ โดยที่ช่องแรกๆเนี่ยมันจะปลดไปเรื่อยๆตามเลเวลนะครับเนี่ยจนถึงเลเวลแปดสิบนะก็ใช้เงิน ห้าแสน ในการปลดนะครับ ซึ่งในแต่ละช่องของปริศนาเตโตเนี่ยมันจะให้ status ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ย สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน สี่พัน สี่พันสี่ร้อย คือเยอะมากนะครับ ช่องหนึ่งให้เยอะมากๆ แล้วลองคิดดูว่ามันมีกี่ช่องครับ status เพื่อนๆจะพุ่งแบบกระฉูดเลย ทีนี้เนี่ยแรกๆเราจะปลดได้แค่ด้านหน้าครับ เห็นไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยมันมีเยอะกว่าด้านหน้านะครับ ที่ใช้เป็นพวกตำราต่างๆในการปลดนะครับ ซึ่งอันนี้แหละที่เป็นความลับนะครับว่าเอาแล้วไอ้ตำราพวกนี้เนี่ยมันหาจากไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างอันนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าสองอันหลังเนี่ยทำง่ายสุดเลยนะครับเนทัมกับโปโตมาสิบสามนะครับอ่ะมาดูที่เนทัมก่อน ถ้าเกิดว่าเราคลิกที่หนังสือนะครับ แล้วกดแหล่งที่มา มันจะบอกเลยว่าอยู่ในร้านค้าเขตแดนมิตินะ เราก็กดไปครับ นี่มันคือสมุดเล่มนี้ครับ หน้าตำราเนทัมจะใช้ทั้งหมด ยี่สิบ ผลึกของเนทัมนะครับ ถามว่าผลึกนี้ได้จากไหนนะครับ ก็ได้จาก dungeon ของเจ้าตัวมังกรเขียวเนทัมตัวนี้นี่แหละเนี่ย ด้านขวาสุดเนี่ยมันจะให้ item ตัวนี้มาครับ ก็จำนวนที่ได้ก็จะขึ้นอยู่กับลำดับขั้นของ dungeon ที่เราลงไปนะครับ ยิ่งขั้นสูงก็จะยิ่งได้เจ้าผลึกตัวเนี้ยเยอะนะครับ ก็ผลึกตัวเนี้ยใช้ ยี่สิบ อันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูเลย นี่ผมก็ได้มาแล้ว อ่า ทีนี้ให้เรากลับเข้ามาที่หน้าปริศนาเตโตอีกรอบหนึ่งครับ ถ้าเรามีของแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลย ให้เรากดทีหนึ่งเพื่อปลดล็อกนั่นเองนะครับ อ่า พอเราปลดล็อกปุ๊บเราก็จะได้กระดานเนทัมตัวนี้มาครับ พอปลดเจ้าตัวกระดานเนทัมแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาเตอร์ติสด้านขวาเนี่ยไปใส่ได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้เตอร์ติสที่เราจะเอามาใส่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกอันจะเอามาใส่ได้นะครับ ให้เพื่อนๆดูที่ซ้ายบนนะครับ มันจะเขียนเลยนี่ประเภทปริศนาเห็นไหมครับ สามารถติดตั้งได้เฉพาะปริศนาสีที่กำหนดในกระดานเท่านั้น ซึ่งอันเนี้ยกำหนดว่าเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งสีเขียวก็หาได้จากดันเนทัมดันมังกรนี่แหละ อ่า มันจะได้ตัวสีเขียวมานะครับ อ่ะเราก็ลองเอามาใส่ครับผม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องมาขยันลงเจ้าตัวดันมังกรเนทัมมันเนี่ยเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้ปริศนาตัวนี้มาด้วยนะ ก็เอามาใส่หน้ากระดานของเนทัมได้เลย แล้วบอกเลยว่าพอเราใส่ครบแล้วเนี่ยได้ค่า stat หลายพันแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับโปโตมาร์คสิบสาม เจ้าตัวหน้าตำราเนี่ยก็ได้จากการซื้อในร้านค้าเขตแดนมิตินั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ dungeon โปโตมาร์คนะครับ เนี่ยก็จะใช้ผลึก ยี่สิบ อันนะครับ เหมือนเจ้าตัวมังกรเขียวเลย เราก็แค่ไปลง dungeon โปโตมาร์คบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็ได้ลูกแก้วนะ เราก็จะได้ตัวเตอร์ติสที่เอาไว้ต่อหน้ากระดานตัวนี้มาด้วยนะครับ โดยที่หน้ากระดานของโปโตมาร์คเนี่ยก็จะต้องใช้เตอร์ติสสีฟ้าที่ได้จากโปโตมาร์คเท่านั้นนะครับ อันอื่นใส่ไม่ได้นะ สองกระดานหลังเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นกระดานที่หาง่ายนะครับ ไม่ได้ยากเลย เพียงแค่เราไปลง dungeon เขตแดนมิติบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็ปลดหน้ากระดานสองอันนี้ได้นะ ทีนี้เราไอ้อันอื่นหาจากไหนครับ อ่า เดี๋ยวเรามาไล่กันดูทีละอันเลยนะครับ เริ่มจากหน้าตำราเมลอนเลยนะครับ หน้าตำราเมลอนเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่บันทึกประจนภัยนะครับ แล้วก็มาที่ของพื้นเมืองนะ ในของพื้นเมืองเนี่ยจะมีแจกของพวกหน้าตำราเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาดูที่แรกกันก่อนก็คือที่ราบอัลเลกานะครับ นี่แค่เพื่อนๆสะสมให้ครบสิบดาวก็เอาไปเลยครับ หน้าตำราเมลอน สิบดาวเนี่ยก็พูดง่ายๆเลยเราไปสะสมพวกเนี้ยครับเนี่ยไอ้ห้าอย่างเนี่ยอย่างน้อยสิบดาวเราก็ได้หน้าตำราแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องสะสมให้ครบยี่สิบห้านะ แต่ถ้าครบยี่สิบห้าเราก็จะได้ของอย่างอื่นเพิ่มเติมไปด้วยนั่นเอง ทีนี้แต่ละอันหาจากไหนนะครับ ก็มาดูอันแรก อันแรกเนี่ยจะได้จากพวกแม่ค้าพเนจรอะหม้อมาจิว แล้วก็เอากุญแจไปเปิดกล่องสมบัติที่ map นี้นะครับ ส่วนอีกสามอันต่อมาเนี่ยเราสามารถฟาร์มที่ map นี้ได้เลยนะครับ ก็เราก็ลองกดไปทันทีดูนะ เดี๋ยวมันก็จะ warp ไปให้เรานะครับ นี่มันคือตัวนี้เลยนะครับ ก็จะ drop เกล็ดประกายน้ำเงินนะครับ ก็สามารถมาเช็คที่ monster ใน field ได้นะ อ่า นี่ผมก็ฟาร์มอยู่ เวลาฟาร์มเนี่ยให้เรากด collecting aroma ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะฟาร์มได้ยากมากๆนะ เออ ของพื้นเมืองเราแทบจะไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็มาลองฟาร์มที่ราบอัลเลกาให้ดูนะครับ ก็ฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วแหละครับ ก็เดี๋ยวกดลงทะเบียนไปเลย อ่า ได้ครบแล้ว นี่ ตอนนี้มีสิบเอ็ดดาวแล้วครับ ได้เกินสิบดาวแล้ว ก็กดรับของมาเลยครับ ได้มาแล้ว แล้วเราก็มาปลดล็อกหน้าตำราตรงปริศนาเตโตได้เลยนะครับ อ่า เพียงเท่านี้เราก็จะปลดหน้ากระดานต่างๆได้แล้วนะครับ หน้ากระดานเมลอนเนี่ยจะใช้สีส้มเท่านั้นนะครับ สีอื่นจะใช้ไม่ได้นั่นเองนะ เราก็ต้องมาดูสีด้านซ้ายบนด้วย อ่าผมก็ใส่เมลอนครบพอดีนะครับได้ stat มาอีก สี่พันห้าร้อย เลยนะครับโอ้ได้เยอะมากๆอ่าต่อมาหน้าตำรากวางหาจากไหนนะครับได้จากของพื้นเมืองแล้วก็อยู่ใน map ทุ่งหิมะ อันนี้นะครับผมนี่สิบหกดวงนะก็มาฟาร์มหาได้นะต่อไปเป็นกระบองเพชรนะครับกระบองเพชรเนี่ยจะเป็นวิญญาณ monster นะครับอยู่ที่หุบเขาสายลมนะอ่าเพียงแค่เพื่อนๆมาเก็บดวงวิญญาณ monster ใน map เนี่ย ให้ครบสิบดวงเราก็จะได้หน้าตำรากระบองเพชรนะครับ อ่าต่อไปเป็นช้างนะครับช้างเนี่ยได้จากของพื้นเมืองอยู่ที่ map แดนล้างโศกเศร้านะครับแต่เราจะต้องเก็บให้ครบยี่สิบห้าดาวเลยนะเราถึงจะได้หน้าตำราช้างนะครับซึ่งถือว่า map เนี่ยค่อนข้างยากเลย และต้องเก็บให้ครบยี่สิบห้าดาวก็คือต้องครบทุกอันด้วยนะครับ ต่อมาเป็นไม้กางเขนนะครับ ไม้กางเขนเนี่ยได้จากของพื้นเมืองอยู่ที่ map ทะเลทรายนะครับจะใช้ดาวทั้งหมดยี่สิบห้าดวงในการปลดไม้กางเขนนะ ก็ต้องเก็บให้ครบทุกอันใน map นี้ ต่อมาเป็นใบหน้านะครับใบหน้าเนี่ยได้จากหินวิญญาณ monster อยู่ที่ map ธารน้ำแข็งนะครับจะต้องเก็บให้ครบยี่สิบดวงถึงจะได้หน้าตำราใบหน้านี้นะต่อไปหัวใจนะครับหัวใจได้จากหินวิญญาณ monster อยู่ที่ map ป่าแม่มดนั่นเองนะครับซึ่งจะต้องสะสมดาวให้ครบยี่สิบห้าดวงเลยถึงจะได้ตัวนี้นะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือบ้านนะครับ บ้านเนี่ยได้จากหินวิญญาณ monster อยู่ที่ map หุบเขาสายรุ้งนะครับจะต้องเก็บให้ครบยี่สิบห้าดวงเลยถึงจะได้หน้าตำราบ้านนะครับ ซึ่งจะมีอยู่สี่หน้าตำรานะครับที่ผมแนะนำว่าเราควรจะไปหามาก่อนนะ หนึ่งคือเมลอนนะครับ เพราะว่าหาได้จากของพื้นเมืองที่ราบอัลเลกาซึ่งไม่ยากเลยแล้วก็ใช้แค่สิบดวงเท่านั้นนะครับเราก็จะได้หน้าตำราเมลอน สองคือกระบองเพชรนะครับกระบองเพชรเนี่ยได้จากหินวิญญาณ map หุบเขาสายลมนะครับซึ่งจะใช้แค่สิบดวงเท่านั้นนะหาง่ายมากๆไม่ยากเลยครับผม แล้วก็อันที่สามกับอันที่สี่จะเป็นเนทรัมกับโปโตมาร์กนะครับซึ่งก็ซื้อได้ที่ร้านค้าเขตแดนมิตินะครับก็จะใช้ยี่สิบผลึกเท่านั้นในการซื้อปลดหน้าตำราอันนี้นะเราก็แค่ไปขยันลงดันเขตแดนมิติบ่อยๆนะครับก็แบ่งส่วนโปโตมาร์กกับเนทรัมดีๆนะครับ ทีนี้เราก็จะปลดค่าพลังได้อย่างมหาศาลเลยนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม